งสองรา ยาวแรง ว่าโอว่าโอ จะดวงไทย นายเนตร ทางคู่ของแม่ นี่เอ
เจ้า อย่าหลงละเริงเลยเล่นไปนักนะแม่ แม่จงเสงี่ยมอย่าทะเลทะเลียมชลาไปให้ไกลพี่พอชาลีเรา ก็อย่าเลินเล่อละพระน้อง ให้เล่นเล่นเสียแต่ ละลำ พัง
จงฟังคำแม่พร่ำสอน และพร่ำสั่งทุกสิ่งอันเธอก็รับมิ่งขวัญประลูกรักทั้งสองรักว่ามาสิมา มาลูกมามาเถิดมามาพ่อ มามาแม่มาแม่จะพาเจ้าไปเฝ้าฟางเสียอย่างแล้วตรัสพรางนางก็องค์แก้วว่ากันหาประหัตเมืองขวาจูงพระชาลีไปสู่ สำนักของพระราชสามีและทูลฝากว่า
พระพุทธที่เจ้าข้า ได้โปรดเกล้า กระหม่อมฉันด้วยช่วยเพื่อแผ่พระบารมี นะ ปุกเกตโลกเอาพระทัยพันผูกตรัสประพาสให้เรียกหายเล่นเล่นอยู่แต่ไกลไกล พระบาทาทั้งพี่และน้องเจ้าที่สามขนองปองแต่ จะเล่นเล่นลีลาดเหมือนโปรดอกมาหรือคำมา อันอ่อน เอง
คันรักแม่อยู่แต่ ละลำพลางแล้วก็จะพากันตั้ง แต่ผ่านพ้นจน ล่นไปตามประสาศาสตร์ไม่รู้ ว่าภัยพานจะมาพิบัติเบียดเบียนเสียเมื่อปาง ใด
กระหม่อมฉันมัตตินี้ยังไม่ไหวใจลอยเหมือนทุกคราวครั้ง พระคุณเอ๋ยได้โปรดด้วย ช่วยระวังในครั้งนี้ เมื่อเห็นแก่ ข้าพระบาทมัตตินี้เถิดนะนาว่าเป็นเพื่อนยาก
ว่ามัตติจา มัตติจา ว่าน้องยัง ว่าของพี่จงไป เถิดมัตติ อย่าได้สงสารให้น้องจงรีบนะก็สู่อารามอันสองกุมารพี่จะแลมอง
สรรเสริญและจะคนป้องกันผ่านภัยจะพูดจา ประใส กับโลกทั้งสองอย่ามัวก้มหน้าสนลาไรน้อง พี่ขอรับรองว่าลุงไม่มีอันตราย
ไปเถิดน้องแก้วไปเถิดน้องแก้วไปแล้วไปลับมายกกระเช้าเข้าหาให้ห่วงชาลี กันหาระวังเนื้อระวังตัวจะมัวแต่ลาน้ำตามัดตีจงรีบกลับมา ก่อนที่ฟ้า จะมืด มัว
สามบัตรสี่ หลังจากที่ได้ฝากกันหาชาลีไว้